สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official วันนี้สิเป็นการประกาศ
ฉันชอบดรัมเมเยอร์สีแดงนะ
ผลรางวัล
มีคนหนึ่งที่ฉันชอบ
ค่ะพี่น้อง
นมดำๆอ่ะ
แม่
สาวผิวสี
บอแม่ คอยคอยว่าคนขึ้นรถคันสีแดงๆเออ
เอาว่า
สีแดงในสีม้ามืดนะจ๊ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้
อิงมาค่ะพี่น้อง มาเบิง รางวัลค่ะพี่น้อง
สีแดงคือแบบว่าประหยัดที่สุดเลยไม่ได้เปิดรางวัลเลยโยกโซตาย โยกว่าสั่นโยกเต้นว่าสั่น
พ่ออาพ่ออา
เลิศมากแม่ก็คือว่าแบบ
เบิ่งก่อนว่ามันมีแบบใด
ขนาดขนาดว่าเขายึดขบวนกันยังบวางลงแม่กันยังโยกขึ้นเก่าอยู่เนี่ยฉันเราก็ไม่ได้เปิดรางวัลกับวางลงนี้ฉันว่า ฉันประทับใจอีหลี
หามเบิ่งหามเบิ่งรับตารับตานี่บอกไป
เออ
หามเบิ่งหามเบิ่ง
มันก็เกินไป
ทาดา
บอ ขันพระเจ้าสิมายกไปนี่คือปีหนาไปแข่งมาตะโกสูงเลยค่ะ
อ๋อ มันผิดแล้วตัวนี้ สีเขียว เขียว
ก็เกินไป
เป็นสีหนากองเลย
บอ ขันมาเปิดเพลงกับเปิดแต่แต่แฮออกมาตั้งแต่ห้องเจ้าของอันนี้ช่วงแฮอีหลีปะเนี่ย
ยังค่ะ
แฮเปิดก็ได้เปิดซ้ำ มันไม่หลอกออกมาปะเนี่ย เต้นเส้นสีเรื่องเหนียว
ยุกิ
ว้า
ซื้อยังเกาะ
บอกว่าหันฟังเสียงลูกหวีดสักวันแล้วจะลืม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 
ยุกิ เขียวอือลือ
พอดีการยังพอดีซ้อมกันเลย เออ
น้องเป็นกบเหรอ
เล่นจอย
กบแม่นกบ ตัวอย่าง กบเหรอ
เอาค่ะพี่น้อง
โอ้ยสมพงษ์
เอามาเบิงประกาศ
สีแดงเนาะ
รางวัล
สีแดงร่วมมิตร แต่สีสีเป็นยังสีน้ำเงินเป็นยังไงที่จะเงียบๆเป็นมิดๆเห็นบอ เงาแห้ง สีน้ำเงินกัดรวบไปหลายอยู่เด้เนาะ รวบไปหลายตำแหน่งอยู่เด้ ชมพูก็เยอะอยู่เหมือนกันสีแดงกันสีแดง รางวัลกับโบเป็นธรรมดาเด้สีแดงตามที่ฉันรวบรวมมึงสีส้มกับโบเมนใช่ย่อย เออก็คือทุกสีแบบว่าจัดเต็มจัดเป๊ะ
อวดรางวัลกับพี่น้อง
เป๊ะหมดเลย
มอบรางวัลมื้อนี้
นี่มาแล้วมาแล้วแม่มาแล้ว
เวมาแล้วพี่น้อง
มาแม่รอแม่คนเดียวนะนี่
เสียงปรบมือต้อนรับผู้เอกับพี่น้อง
ลุกขึ้นยืนคำนับก่อน
เออ มาแล้วค่ะเราจะเริ่มพิธีแล้วนะคะ
<laughs>
อ่ะยิ้ม
จะมามอบรางวัลเลย หมู่บ้านนี่บ่มาเนาะหมู่บ้านเนาะ
รางวัล
มีรางวัลพร้อมมีถ้วยรางวัลพร้อม
แม่
ขบวนพาเหรดครับรางวัลขบวนพาเหรด แล้วก็มีรางวัลขนมปี๊บครับขนมปี๊บ
เอาขึ้นนั่นมอบแท้ ถ้าเบิ้งอยืดถวยอีเรื่องจะงามปานใด โอ้นี่บ่ นี่ของรางวัลนะครับของรางวัล ของรางวัลนะครับ ของรางวัลกีฬาสีหมู่บ้านนี่นะครับ สำหรับแชมป์ก็จะเป็นถ้วยใบนี้
อุ๋งอิ๋งอะมาเบิ่งพี่มอบรางวัล พอการใช้อยู่สีน้ำเงินเด้
อ่า
พ่อเจ้าได้มาเบิ่งวันเลทชิงบ่
แม่เอาไมค์ไป
เอาคือเห็นเจ้าไทยไทยคลิปอยู่ซั่น
เอามาดิเราเรื่องรายละเอียดเด้อส่วน
ขอพูดอะไรได้ไหมนิดหนึ่ง เอาตรงนะ
นี่ล่ะสิว่าถ้ามอบรางวัล
กูยัง move on ไม่ได้เลย
น้องหญิงจะรอมอบรางวัลบอก
จริงๆนะมันไม่รู้สิไม่รู้จะพูดยังไงดีเนาะมัน สนุกเนาะมัน ฉันสนุกอะไรนะ อีโนต อันนี้สำหรับฉันเองเนาะในตัวฉันเองนะพูดถึงในมุมมองของฉันเองนะ ความสนุกที่ฉันมีในวันที่ฉันมีอ่ะ สนุกมากกว่าวันเปิดวงและปิดวงอีกที่ฉันอยู่ที่นี่มา เพราะว่าอันนั้นทำงานไงอันนั้นคืองานแล้วมันเหนื่อยถูกไหม แต่อันนี้มันไม่ใช่งานมันเป็นความสนุกไงถูกไหมอันนี้ของส่วนตัวเอง มันก็เลยบอกว่าอีดอกจะมุฟออนไม่ได้เลยสักที เปิดรูปนั้นโพสกูก็หัวเราะอยู่คนเดียวเปิดนี่พวกกูก็ เออ เจ๋งเป้งมาไหมนี่
แม่
อยู่ไหนไปตามมา
คงไม่มงแล้วแหละถ้าไม่มา
เออ ดูสิขนาดวันนี้ฉันยังให้ก๊อฟวี่ไปซื้อถ้วยรางวัลเลยดูสิ เออ อ่ะครูไก่
อ่ะ ในส่วนของรางวัลเนาะ รางวัลที่ที่ที่ครูเอ๋แล้วแจ้งว่ามีมีขวดบวนมีป้ายมีอะไรอะไรอะไรต่างๆน่ะ ก็คือเขารวบรวมเป็น ในขบวนเดียวเลยคือตัดสิน รวมกันเลยเป็นที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เลยคือรวมกันทั้งหมดแต่จะมีแยกอย่างเดียวคือเป็นธิดาสี ที่จะมีมง เนาะให้ทุกสีเข้าใจตามนี้ นะคะ ใครไม่เข้าใจไหม
แล้วก็เพิ่มเติมเดี๋ยวเพิ่มเติมนิดหนึ่งกีฬาเวลาเราแข่งอ่ะมันจะมีที่หนึ่งที่ที่หนึ่งอยู่แล้วถูกไหมลูกอ่าที่หนึ่งถ้าที่ ก็คือคุยกันว่าที่หนึ่งได้รับรางวัลไป ถูกปะ แต่ว่าเพื่อความแบบเออเราแข่งกันเองไงเราไม่ได้แบบเน้นอะไรมากมายที่สองเราก็อาจจะมีรางวัลปลอบใจให้ เออเพื่อพวกเธอจะได้ไปแบ่งกันเอออะไรก็ว่ากันไปเนาะ
ใช่เนาะ
เนาะ
แล้วแล้วส่วนที่สามที่สี่ก็ไปกินกับที่หนึ่งที่สอง
อ่ะประมาณหนึ่งเนาะเออ
เนาะ
อ่ะเดี๋ยวขอ ขอรางวัลเอ่อ กีฬาก่อน อ่ะเดี๋ยวครูขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักก่อนเนาะ เดี๋ยวครูขอขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนเนาะ ขอขอบคุณนะคะสปอนเซอร์จาก บอสและซอนะคะบอสโจและซอนุชนะคะหนึ่งหมื่นบาท ปามนาเก้าพันบาทเก้า ต้อยเอนเตอร์เทนเมนต์ห้าร้อยห้าพันบาท ทีมงานป่าช่วยห้าพันบาท แม่หน่อยแล้วน้ององค์หญิงสามพันบาท เสียนนท์สามพันบาท กระบับไก่ห้าร้อยบาท พ่อยุทธแม่ติ๋งห้าร้อยบาท พี่สุสายใยห้าร้อยบาทแล้วก็พี่ออมแอมอีกห้าร้อยบาท ขอขอบคุณสปอนเซอร์ทั้งหมดทั้งมวลนะคะที่มอบมอบให้นะคะที่สนับสนุนน้องๆนะคะทีมงานของเรานะคะขอบพระคุณมากๆเลยอ่ะทีนี้ เดี๋ยวครูจะให้ผู้จัดการผู้จัดการมาเดี่ยวนะคือไปมอบ รางวัลที่น้องได้มาเนาะ อ่ะเดี๋ยวขอเชิญผจกอตงอสรมอสม มาเดี่ยวเพชรบึงกุยนะคะเชิญขึ้นมอบรางวัลและเกียรติยศนะคะต่างๆนานาเนาะ ไม่ตไม่ตอแหลธรรมดาตอแหลแบบน่ารักน่ารักด้วยเนี่ยถึงเป้งไม่มาไม่อยากประกาศเท่าไหร่หรอก ตามมาเลยค่ะ
กำลังติดตั้งฉากบางส่วนครับ
ไก่ขึ้นเว
อ่ะคุณ
เพลงแล้วก็ซ้อมรำตอนเย็น
ครูจะมอบ อันกันกันไอ้ปากกาอยู่ไหนขอปากกาหน่อยจ้ะ
มาเดียว
สะฮะอะไรนะเธอ
สจมาเดี่ยว
อ่ะโอเค ฟุตซอล ไปตรงกลางเลยจ้ะผจกอสมอสรมนั่นน่ะตามนั้นเลย นะคะฟุตซอลชนะเลิศฝ่ายชายได้แก่สีชมพู ส่งตัวแทนมาเลยจ้า
มาเลยค่ะออกมาเลยเร็ว
ฟุตซอลฝ่ายชายนะคะรองชนะเลิศได้แก่สี แดงออกมาค่ะ เรามาชมเชยไปนะคะสีแดง ออกมาเลยสีแดงมีถือถุงดำมาด้วยทำอะไรวะ
ๆออกมาเลยค่ะ
อ๋อ มึงเป็น โอเค เออ ฟุตซอลฝ่ายหญิงนะคะฟุตซอลฝ่ายหญิงชนะเลิศได้แก่สี มาสีแดง ฟุตซอลรองชนะเลิศฟุตซอลต่อจากสีแดงเป็นอะไร สีส้มมาค่ะ เอามาค่ะขนม มอบค่ะมอบขนมนะคะ เออ
เอาค่ะพี่น้อง
แชร์บอลนะคะแชร์บอลแชร์บอล
เดี๋ยวเรามาถ่ายรางวัลให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งค่ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจค่ะพี่น้องบรรยากาศ
แชร์บอลชนะเลิศได้แก่ทีมสี มา